ณดลวุ่นอยู่กับตารางงานแน่นเอียดจนไม่มีเวลาพาพรีมไปเที่ยวตามสัญญา เจ้าสัญญาว่าจะพาข้าไปสวนสนุก พรีมกอดอกทำหน้าบึ้ง ฉันยุ่งจริงๆไว้วันหลังก็ได้ไหม ณดลถอนหายใจ พรีมหันหลังให้ทันที เจ้าลืมคำพูดของตนเองได้อย่างไร ข้าไม่คุยกับเจ้าแล้ว ณดลส่ายหน้าพลางหัวเราะเบาๆ เด็กจริงๆ พรีมประชดณดลด้วยการชวนผู้จัดการของเขาไปเที่ยวแทน ข้าว่าคุณผู้จัดการดูมีเวลามากกว่านะ ไปเที่ยวกับข้าดีไหม ณดลหันขวับ เธอนี่มัน ผู้จัดการรีบโบกมือ ไม่ดีกว่าครับ คุณณดลคงไม่ปล่อยผมรอดแน่ ณดลเดินเข้ามาดึงแขนพรีมออกห่าง เธอคิดว่าเธอจะหนีฉันไปได้ง่ายๆเหรอ พรีมแอบเข้าไปดูณดลถ่ายแบบในสตูดิโอ และเผลอจ้องเขานานเกินไป เจ้าดูดีจนน่ารำคาญจริงๆ เธอพึมพำเบาๆ ณดลที่ได้ยินยิ้ม เจ้าเล่ห์ อะไรนะ เธอแอบชมฉันเหรอ เปล่า ข้าแค่พูดไปเรื่อย พรีมรีบปฏิเสธหน้าแดง ณดลพาพรีมไปที่ดาดฟ้าของคฤหาสน์ในคืนที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว ทำไมพาข้ามาที่นี่ ฉันอยากให้เธอเห็นวิวที่สวยที่สุด ณดลตอบเสียงนุ่ม พรีมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ ข้าว่ามันสวยดีนะ ณดลแอบมองเธออยู่เงียบๆแล้ว คิดกับตัวเองว่า เธอนั่นแหละคือวิวที่สวยที่สุดที่เขาเคยเห็น พรีมเห็นณดลถ่ายแบบอีกครั้ง และเกิดอยากลองบ้าง ข้าว่ามันคงไม่ยากนัก ข้าก็สามารถทำได้ เธอพูดพลางโพสท่าล้อเลียนเขา ณดลมองแล้วหัวเราะ งั้นลองดูสิ พรีมพยายามโพสท่าแบบนางแบบมืออาชีพ แต่เธอดันสะดุดล้ม ณดลรีบเข้ามาคว้าตัวเธอไว้ เธอควรจะฝึกเดินก่อนโพสท่านะ เขากลัวหัวเราะพรีมหน้ามุ่ย เจ้านี่มันน่าหมั่นไส้จริงๆ พรีมพยายามทำอาหารอีกครั้ง โดยครั้งนี้เธอตั้งใจจะทำให้ณดลลองชิม ณดลเดินเข้ามาในครัว เห็นเธอกำลังตั้งใจหั่นผักด้วยสีหน้ามุ่งมั่น เธอแน่ใจนะว่าจะไม่ทำครัวพัง พรีมจ้องเขา อย่ากวนข้านะ คราวนี้ข้าทำได้แน่ 10 นาทีต่อมา ควันเริ่มลอยฟุ้งเต็มครัว ณดลรีบปิดเตา ฉันว่าคราวหน้าให้ฉันทำให้กินดีกว่า พรีมกับณดลนั่งเล่นเกมแข่งรถกันบนโซฟา ข้าจะชนเจ้าตกข้างทาง พรีมประกาศด้วยความมั่นใจ ณดลหัวเราะ ก็ลองดูสิ พรีมจ้องหน้าจออย่างตั้งใจ นิ้วกดจอยสติ๊ก แน่นและสุดท้าย เธอชนเข้ากับต้นไม้ในเกม ไม่จริง ข้าแพ้ได้ยังไง ณดลหัวเราะ เธอเล่นได้ดีแล้วล่ะสำหรับมือใหม่ พรีมมองณดลที่กำลังหลับอยู่บนโซฟาหลังจากเล่นเกมกันจนดึก ปกติเขาดูเจ้ากี้เจ้าการ แต่ตอนนี้ดูไปก็น่ารักดีเหมือนกัน เธอผลอยยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย เดี๋ยวก่อนนะ ข้าเป็นอะไรไปเนี่ย ณดลพาพรีมไปเที่ยวสวนดอกไม้สุดหรู ที่นี่สวยเหมือนในวังของข้าเลย พรีมพูดด้วยความตื่นเต้น ณดลมองเธอที่กำลังวิ่งเล่นในทุ่งดอกไม้ด้วยรอยยิ้ม เขาชอบที่เห็นเธอมีความสุขแบบนี้ บางที ฉันก็คงชอบที่เห็นเธอเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ เขาพึมพำเบาๆ พรีมเห็นณดลทำงานตลอดเวลา เธอเริ่มอยากลองทำงานเองบ้าง ข้าก็อยากมีเงินเป็นของตนเองเหมือนกัน เธอพูดอย่างมุ่งมั่น ณดลเลิกคิ้ว แล้วเธอจะทำอะไรล่ะ ข้าจะรับจ้างขายขนม ณดลหัวเราะ ฉันควรจะดีใจที่เธอมีความพยายาม หรือกังวลว่ากลัวจะระเบิดอีกดี พรีมเชิดหน้า คราวนี้ข้าจะไม่ทำพังแน่นอน พรีมเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านขนม โดยณดลแอบไปดูเธอเงียบๆ ขอต้อนรับเจ้าค่ะ พรีมพูดเสียงดังจนลูกค้าตกใจ ณดลหัวเราะเบาๆ เธอเป็นพนักงานที่เสียงดังที่สุดเท่าที่เคยเห็น พรีมหันขวับ เจ้ามาแอบดูข้าทำงานหรือ เปล่าหรอก ฉันก็แค่มาซื้อขนม ณดลพูดก่อนจะรับขนมจากมือเธอไป แล้วจงใจแตะมือเธอเบาๆ พรีมรีบชักมือกลับทันที หน้าแดงไปหมด ณดลต้องไปถ่ายแบบกับนางแบบสาวชื่อดัง พรีมแอบมองจากด้านข้าง รู้สึกแปลกๆ ทำไมเจ้าต้องยิ้มให้ผู้หญิงคนนั้นมากขนาดนั้น เธอพึมพำกับตัวเอง ณดลเห็นท่าทางของเธอแล้ว แอบอมยิ้ม ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ เธอหึงหรือไง พรีมสะดุ้ง บ้าเหรอ ข้าแค่เห็นแล้วรำคาญ ณดลหัวเราะ เธอนี่มันน่ารักจริงๆ ณดลพาพรีมไปงานเลี้ยงสุดหรูครั้งแรก เธอตื่นเต้นกับทุกสิ่งรอบตัว เจ้ามักไปงานแบบนี้ตลอดหรือ ก็ไม่บ่อยแต่ฉันคิดว่าเธอน่าจะสนุก พรีมเดินเข้ามาในงาน ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ เธอรู้สึกประหม่า แต่ณดลกุมมือเธอเบาๆ แค่เดินไปกับฉัน แล้วเธอจะสนุกเอง ณดลพาพรีมออกมาชมวิวบนระเบียงของงานเลี้ยง วันนี้สนุกไหม ข้าว่ามันแปลกใหม่ แต่ข้าก็ชอบนะ ณดลมองเธอแล้วพูดเบาๆ บางครั้ง ฉันก็คิดว่าถ้ามีเธออยู่ข้างๆแบบนี้ ตลอดไปก็คงดี พรีมสะดุ้ง อะไรนะ ณดลยิ้ม เปล่าหรอก แค่พูดไปเรื่อย แต่ทั้งคู่รู้ดีว่าคำพูดนั้นมีความหมายมากกว่าที่พูดออกมา ณดลเผลอหลุดปากถามวันเกิดของพรีม และพบว่ามันคือวันนี้ เธอไม่บอกฉันเลย พรีมยิ้มแห้งๆ ข้าลืมไปน่ะ ณดลรีบพาเธอไปที่ร้านขนม และสั่งเค้กมาให้เธอทันที งั้นถือว่าฉันเป็นคนแรกที่อวยพรวันเกิดเธอละกัน พรีมมองเค้กตรงหน้าแล้วรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาด พรีมและณดลติดฝนกลางทางมีเพียงร่มคันเดียว เจ้าใช้ไปเถอะ ข้าเปียกนิดหน่อยได้ พรีมพูดณดลถอนหายใจ ก่อนจะดึงเธอเข้ามาใกล้ใต้ร่ม เธอนี่ดื้อจริงๆ พรีมเงยหน้ามองเขาหัวใจเต้นแรงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว พรีมเห็นณดลขี่ม้าอย่างสง่างาม และอยากลองบ้าง ข้าต้องทำได้แน่ เธอพูดด้วยความมั่นใจณดลยิ้มก่อนจะช่วยเธอขึ้นม้า แต่ทันทีที่เธอขึ้นไป เธอก็เริ่มหวาดกลัว เจ้ามั่นใจแล้วใช่ไหมว่าข้าจะไม่ตก ณดลหัวเราะ เธอต้องจับฉันไว้แน่นๆล่ะ ณดลให้ดอกไม้พรีมแบบไม่บอกเหตุผล นี่คืออะไร ก็แค่ดอกไม้ หรืออาจจะมีความหมายพิเศษก็ได้นะ พรีมหน้าแดงรีบเบือนหน้าหนี ข้าจะถือว่าเจ้ามอบมันให้ข้าเพราะข้าสวยแล้วกัน ณดลหัวเราะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ดี พรีมและณดลนั่งชมพระอาทิตย์ตกด้วยกันโดยไม่พูดอะไร บางครั้งการไม่พูดอะไรเลยก็ดีเหมือนกัน ณดลพูดเบาๆ พรีมยักหน้า ข้าก็คิดแบบนั้น เธอเผลอเอนศีรษะพิงไหล่เขาโดยไม่รู้ตัว ณดลไม่ได้ขยับหนี แต่กลับรู้สึกอบอุ่นขึ้นมา ณดลได้รับเชิญให้เป็นแขกพิเศษในงานแฟชั่นโชว์แบรนด์ระดับโลก และเพื่อป้องกันไม่ให้สาวๆในวงการบันเทิงเข้ามาวุ่นวาย เขาจึงลากพรีมไปเป็นคู่ควง เจ้าจะให้ข้าเดินเข้าไปในงานพวกนี้เหรอ ณดลยิ้มกวนๆ ใช่ เพราะฉันไม่อยากรับมือกับพวกนางแบบที่เข้ามาจีบ แล้วข้าจะช่วยอะไรเจ้าได้ ณดลพูดตอบ เธอก็แค่เป็นเธอ เดี๋ยวพวกนั้นก็ถอยไปเอง ณดลส่งชุดราตรีหรูให้พรีม พอเธอเดินออกมาในชุดนั้น เขาถึงกับนิ่งไป ณดลพึมพำเบาๆ ทำไมมันดูน่ามองขนาดนี้ ขณะที่พรีมกำลังเดินสำรวจรอบงานอย่างตื่นเต้น เธอเผลอเหยียบชายกระโปรงตัวเองแล้ว เสียหลักล้ม พรีมร้องเสียงหลง อาย ข้ากำลังจะล้มแล้ว ณดลรีบพุ่งเข้ามาคว้าตัวเธอไว้ทัน แต่แรงเหวี่ยงทำให้ทั้งสองล้มลงไปกองอยู่ด้วยกัน ณดลขำ นี่เธอเป็นองค์หญิงจริงๆใช่ไหม ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้ พรีมหน้าแดง ก็ข้าไม่เคยใส่ชุดแบบนี้นี่นาณดลยิ้มมุมปากขณะช่วยพรีมลุกขึ้นณดลพาพรีมไปที่ร้านอาหารสุดหรูที่จองไว้สำหรับดินเนอร์ส่วนตัว เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เจ้าจะเลี้ยงข้าจริงๆเหรอ ณดลยิ้ม ใช่ ถือเป็นการไถ่โทษที่ลากเธอไปวุ่นวายในงานเมื่อกี้ ขณะที่พรีมกำลังกินของหวาน จู่ๆครีมจากเค้กก็ติดที่มุมปากของเธอ ณดลขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะเอื้อมมือไปเช็ดให้ พรีมตาโต เจ้าทำอะไรน่ะ ณดลยิ้ม กินเลอะขนาดนี้ ใครเห็นเข้าคงคิดว่าเธอเป็นเด็ก พรีมหยิบผ้าเช็ดปากให้ณดลทันที ณดลได้รับโปรเจกต์ถ่ายแบบชุดคู่รัก และนางแบบที่ถูกจ้างมาดันเบี้ยวงานกระทันหัน ทางทีมงานเลยให้พรีมมาเป็นนางแบบแทน พรีมตกใจ ข้าต้องใส่ชุดแบบนี้ ณดลกลั้นขำ ก็ตัวเล็กแบบนี้เข้ากับชุดพอดีเลยไง พรีมทำหน้าบึ้ง แต่สุดท้ายก็ต้องถ่ายแบบกับณดล ทั้งคู่ต้องโพสท่าที่ใกล้ชิดกันมาก จนหัวใจเริ่มเต้นแรง หลังจากถ่ายแบบเสร็จ พรีมเดินออกมาสูดอากาศที่ระเบียง ณดลเดินตามออกมาเงียบๆ พรีมพึมพำ ทำไมข้ารู้สึกแปลกๆเวลาที่อยู่กับเขานะ ณดลมองพรีมจากด้านหลัง เขาเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน แต่ยังไม่กล้าพูดออกไป ณดลเริ่มสังเกตว่าพรีมดูซึมลงไปจากปกติที่เคยร่าเริงตลอดเวลา เขาพยายามถาม แต่เธอก็หลบเลี่ยงทุกครั้ง ณดลจับแขนพรีมเบาๆ เธอกำลังปิดบังอะไรอยู่ใช่ไหม พรีมสะดุ้ง ข้าเปล่านะ ข้าแค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยเท่านั้นเอง ณดลมองลึกเข้าไปในดวงตาของพรีม เหมือนพยายามอ่านใจเธอ ฉันไม่เคยเห็นเธอเป็นแบบนี้ ถ้ามีอะไรบอกฉันได้ไหม พรีมหลบสายตา เพราะเธอเองก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายเรื่องการเดินทางข้ามเวลาให้เขาเข้าใจได้อย่างไร ขณะที่พรีมเดินผ่านสวนดอกไม้หน้าบ้าน เธอเห็นแสงเรืองรองเด่นชัดขึ้นกว่าเดิม และเสียงก้องเบาๆดังเข้ามาในหัว เสียงลึกลับ ถึงเวลาแล้ว เจ้าต้องกลับมา พรีมเสียงสั่นไหว ไม่ ข้ายังไม่อยากไป ณดลที่เดินผ่านมาเห็นพรีมกำลังยืนนิ่งจ้องไปที่อากาศ เขาขมวดคิ้วและเดินเข้าไปใกล้ พรีม เธอเป็นอะไรไป พรีมหันมามองณดลด้วยแววตาสับสน เธอรู้แล้วว่า เธอไม่มีทางเลือก ณดลพยายามรั้งพรีมไว้เมื่อเธอบอกว่าเธอต้องไปแล้ว แต่เธอไม่ได้บอกเหตุผล ณดล (เสียงเข้ม) เธอจะไปไหน บอกฉันมา พรีมยิ้มเศร้า ข้าคงอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกต่อไป เธอพยายามซ่อนความรู้สึก แต่สุดท้ายก็น้ำตาไหลออกมา ณดลรู้สึกปวดใจที่เห็นเธอเป็นแบบนี้ ทำไมเธอต้องทำเหมือนเราจะไม่ได้เจอกันอีก พรีมไม่ตอบ เธอเพียงแค่ยื่นมือไปแตะใบหน้าของณดลอย่างแผ่วเบา ก่อนที่ร่างของเธอจะเริ่มเปล่งแสงเรืองรอง พรีมน้ำตาไหล ลาก่อน ณดลเดินกลับไปยังที่ที่พรีมเคยอยู่ ราวกับเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่ที่นี่มาก่อน แต่แล้วเขากลับพบสร้อยเส้นหนึ่งที่พรีมเคยใส่ตกอยู่ ณจุดที่เธอหายไป ณดลกำสร้อยไว้แน่น ฉันจะรอ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม